เมื่อเทศกาลคริสต์มาสนะครับใกล้ที่จะเข้ามาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมหลายพื้นที่เองก็ได้มีการประดับประดานะครับตกแต่งสถานที่ด้วยแสงไฟสีสันสวยงามเช่นเดียวกันกับที่เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับแลนด์มาร์คใหม่สุดตระการตาครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่ลานชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลฟอเรสตาจังหวัดภูเก็ต นายณรงค์อ่อนอินหัวหน้าสำนักงานจังหวัดภูเก็ต ได้เป็นประธานในการเปิดงาน Light Up Christmas Tree 2026 ภายในแคมเปญระดับโลก The Magic Star ของบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ได้มีการจัดขึ้นเพื่อที่จะสร้างบรรยากาศแห่งความสุขนะครับช่วงของเทศกาลปลายปี พร้อมกับกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตครับ
ทางด้านของดรณัฐกิจตั้งภูลสินธนากรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาได้กล่าวนะคะว่าปีนี้ทางเซ็นทรัลนั้นต้องมีการมอบประสบการณ์ค่ะ เป็นการมอบประสบการณ์ในช่วงของ Sensory Living นะคะให้กับผู้ที่มาเยือนได้มาสัมผัสถึงความแฟนตาซี เหมือนกับได้หลุดเข้าไปในโลกของเทพนิยาย พร้อมกับมีการเดินหน้าสร้าง Festival Economy ค่ะ โดยคาดการเอาไว้ว่าจะช่วยดันเรื่องของ traffic ผู้มาใช้บริการทั่วประเทศเพิ่มขึ้นราวๆ 25 ไปจนถึง 30%โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญในช่วงของ high season ค่ะ
ขณะที่ไฮไลท์สำคัญของปีนี้นะครับก็คือปราสาทเจ้าหญิงเอเรียลจากภาพยนตร์ดิสนีย์ The Little Mermaid นะครับในรูปแบบของ Immersive ความสูงอยู่ที่ 14 เมตรด้วยกันครับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมกับจุดถ่ายภาพนะครับเป็นรูปปั้นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่คาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับกลับมาอย่างคึกคักอีกครั้งหนึ่งเพราะภูเก็ตก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะครับโดยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะร่วมชมปราสาทแอเรียลแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ในกิจกรรมหรือว่าในเทศกาล The Magic Star นะครับก็ได้แล้วนะครับทั้งในโซน Foresta และก็ Festival ครับของศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตตลอดเดือนธันวาคมนี้นะครับ